เนาะวันที่2คดีดำที่อ310/2564นะครับและคดีดำที่อ655/2564นะครับลงวันที่2 สิงหาคม 2565เนาะเป็นหมายจับที่207/2565นะครับผมระหว่างนายเกรียงไกรจันทร์กระเพาะกับนายกิติพันธ์จำปาสดนะครับหมายถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานเลขาธิการศาลยุติธรรมนะครับด้วยนายกิตติสดจำเลยนะฮะ ในความนี้ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับกรณีมีหลักฐานสมควรว่านายกิติพันธ์จำปาสดจำเลยนะครับจำเลยหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษานะครับผมฉะนั้นให้ท่านจับกุมตัวนายกิติพันธ์จำปาสดเนี่ย หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 3100901632884ที่นะ ไทยสัญชาติไทยชื่อค้าขายนะครับอยู่บ้านเลขที่ 98/182 นะครับซอยหทัยราษฎร์ 8แขวงบางชันเขตคลองสามวากทมนะครับไปส่งศาลภายในอายุความ 5 ปีนะครับตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2565 นะครับเพื่อได้ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่เกิน 28 มิถุนายน 2570 เนาะนี้อ่านเลย